นะครับ
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับบุญเบิกบ้านบ้านพลแพงนะครับอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
เอากองเหย้าจักบาทนะครับ มันบ่แม่นว่าง่ายๆปานใดเด้ เอาให้ได้มาหานะครับเออให้ได้มาหา
คณะสงฆ์กำลังทยอยทยอยมานะครับขออนุญาตตั้งกล้องไว้นี้นะครับนี่
เป็นบุญนะครับ
ถ่ายภาพความเป็นไปทุกอย่างนะครับเจริญพุทธมนต์จนถึงเสร็จพิธีนู่นนะครับนี่
สาธุนำพระ นะครับดีใจหลายนะครับพระใช่สอบได้ นักธรรมเอกนะครับ
ขออนุญาต อยู่วัดคือหนาวๆบัดทามาฮอดปีคือ บรรยากาศคนละอย่างกันเนาะ
บรรยากาศดีนะ
มันพุดเพียงอุ่นนิดหน่อยครับผม กี่ฮ้อนเนาะ
ฮะ ย่างกับมาใส่
อาจารย์เมื่อบัด ผมไปนอนไปซักผ้าแล้วไปนอนหลับอยู่คนจริงในป่า ลืมได้เว้ย ผู้ใดมา
ก็ที่บ้านเฮานี่ตัว
เมื่อไปเยี่ยมร้านหน่อยพระจิ๋ว ซักผ้าในป่าแล้วนอนพักแล้วหลับเลย อย่างมากพอดีมันเลิกประชุมพอดี ไม่บ่ได้ยินก็ว่าจ่อย ผมมาติดประชุมฉลองเจดีย์
สำหรับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ผู้อยู่ด้านล่างเด้อนะครับขึ้นมาด้านบน
ผมก็ตั้งใจไปเร็วเด้ไปเอาน้องจักหน่อยก็ได้ดอกซักผ้าไปนี่มันไปบ่
ขึ้นมาด้านบนนำนะครับมันบ่มีผู้ขึ้นมาผมผู้เว้ากับ
ซักใส่ยาวเลย ยาวก็อยู่อยู่นำลุกได้บาดหมู่บ่ไปถามเลย
เขินๆได้บ่แม่นเว้าอยู่ผู้เดียวนี่บ่ประมาณนี้เด้ เนาะจักผู้อยู่ล่างจักมีบ่มีบาทจังได้เว้าแวะๆอยู่ผู้เดียวกับพระ
ไปก็ว่าจะไปเยี่ยมหลานเด้
เนาะ มาขึ้นมาทางเทิงขึ้นมานะครับ บรรยากาศดีดีมีพัดลมพร้อมนะครับอยู่ตารางมันเอาเต็ม นะครับ เรียนเชิญนะครับทุกท่านทุกคนนะครับขึ้นมา
ว่าจะเอาซ่อง
ขึ้นมา
สหกิจชุมชน
มาฟังพิธีประกอบพิธีทางนอกนะครับ
วิสาหกิจชุมชน บ้านตา ผมก็ลืมไปให้มาส่ง
พระคุณเจ้าก็ท่านได้เครื่องศาลาอยู่ตอนนี้มามากขึ้นมานะครับ
วิสาหกิจ
มาขึ้นมา
วิสาหกิจชุมชนเพิ่นมารวมมาถวายงานปฏิบัติธรรมแต่บ่ได้เขียนซอง
ตั้งแต่
บ่ได้เขียนซอง
เต็มศาลานี่ก็ยังเคยมีอยู่เนาะ
มาก็บ่ายๆ
ลองขึ้นมาเต็มเต็มคักๆเบิ่งขังศาลาเอ็นเอ็นผุนจังเศร้า เนาะ <laughs> เนาะนะครับ นั่นเด้ แม่ยี่บ้านผมพ่อเขียนโพหนามาเนาะเรานอนตื่นสวย อ่า อ่า <laughs> อ่า เป็น ต่อไปนี่ให้เป็นแม่วัดแม่ว่า พ่อใหญ่แหลมเป็นมัคคทายกเป็นมัคคทายกเนาะ <laughs> บ่แม่นมัคคทายาได้มัคคทายก พ่อใหญ่แหลม แม่ใหญ่ลักบาทเด้อนี่
ลงไปในบัญชีห้าพันบาทมาเบิ่งปุ๊บมันก็มีนอนจะเย็นเลือด
บ่ให้เป็นสอบตอีกแล้วต่อไปนี่ให้เป็น แม่ใหญ่ตุ่มลูกตุ่มเต้าอยู่นำบ้านนำเฮียนไปนำวัดนำว่านั่นต้องแม่ใหญ่ลักบาทนี่เนาะ อ่า พาลูกพาเต้าเฮ็ดในแนวที่มันดีนะเฮ็ดในแนวที่มันดีเฮ็ดในแนวที่มัน อ่าเป็นอ่า จาฮีตประเพณีสิ่งที่มันจบมันงาม สิ่งที่มันงดมันงาม พาลูกพาหลานเฮ็ดต่อไปนี่นะครับ อ่าแม่ใหญ่ลักนะครับแม่ใหญ่ลักให้เป็นแม่วัดแม่ว่าบ่แม่นพาลูกพาหลานไปเล่นไฮโลเด้ บ่ได้การเด้ เนาะนะครับ <laughs> เออ เฮ็ดแนวที่มันดีเป็นเยี่ยมอย่างให้ลูกให้หลานสักตัวเนาะนะครับ อ้าว
มาอยู่เน้นเน้นหน่อย เน้นหน่อยมาอยู่เด้ ผมแม่นเพิ่นจะเน้นน่ะ
ยังบ่สนิท คุณตาบอก เป็นทำไมอะไรอยู่ ไม่ต้องถาม
ฮะ
ตอบไม่ได้
มหาวงศ์
บ่เห็นขึ้นมา บ่ชนิดบอก บอกแล้วเจ้าอยู่มองไม่ผมว่า จะไปงานเขาไป บ่ เดี๋ยวไปนี่กำนันกำลังโทร
มหาวงศ์เห็นลงไปกุฏิอยู่ แต่บ่เห็นขึ้นมา ผมก็ว่าผมมาช้าเลยดิ ผมยังว่าสิบ่มาว่างว่างอยู่ อีหยังว่าเขาลงมาก็ประกาศแล้วว่าบ่ายสิบ่ายสาม
มันก็ลงมาจะไม่บวกสองโมงครึ่งผมเบิ่งนาฬิกา
นะฮะเลย ผมลงมา กุฏิบ่ทันได้ว่าปานใด
บ่ายสอง
งอแงงแงไปมากไปเขาไปกุฏิเข้าเดียวนึงเอาบ่ายสองที่บ่ายสามมันนะ
ผมก็ออกจากห้องเสีย
มาเลยมาละ ได้ก่อน
บัดบ่พาบ่หลายดอกครบกันบ่เกินสองอ่ะ เอาบ่เกินสองเอาบ่
ไปหยัง
อ่ะว่าตั้งแต่วัดบ่อเสนียงที่บ่ถึงเศร้าเนาะ
บ่เฮ็ดหยัง
<laughs> โอ้
กุฏิผมเองอยู่ใกล้เดี๋ยวนี้บ่เฮ็ดหยัง
ดีใจหลายนะครับ แจ้งให้ ญาติพี่น้องบ้านเฮาได้
อีผมก็อยู่ใกล้ๆส่ำนี้ส่ำนั้นนี่หนึ่ง
รับทราบนะครับ มื้อนี้ แล้วก็มื้ออื่นนะครับมื้ออื่นรวมกันแล้วนะครับ
ให้มันใหญ่กว่านั้นก่อน
จะมีพระคุณเจ้า
คนกันพี่
ออกมา ในงานบุญประจำปีบุญประเพณีบุญคูณลานบ้านโพนแพงของเฮานะครับ อยู่ที่บ่น้อยกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
เดี๋ยวมาผู้เดียว
นะครับบ่น้อยกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ซึ่ง ลูกเณร
จั่งใดมันก็ลงยาก
วัดบ่อสะเนงก็ประมาณ
ต้นใหญ่ปาน
ยี่สิบนะครับประมาณยี่สิบ
มีทางปั๊มไปเลย
ยี่สิบกว่าๆนะครับประมาณนี้นะครับเป็นบุญเป็นกุศลดีๆที่บ้านโพนแพง
มาพี่ดำไป
บ่กรีดมัน
นะครับ ได้มีโอกาสนะครับมีโอกาส
บ่กรีดเอาขี้ยางไปขาย
ได้ จัด
นั่นเลย
งานบุญแล้วมีพระคุณเจ้า พระสงฆ์คณะใหญ่นะครับพระสงฆ์หมู่ใหญ่ มาร่วมในพิธีนะครับถือว่าเป็นบุญ
พา กับน้องไส้บ่เป็นหลานไส้ไป
เป็นกุศลอย่างยิ่งนะครับญาติพี่น้องก็ภูมิใจในบุญที่
แต่ว่ามัน อันนี้เฮ็ดให้มันสิวน้ำโพด
ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะครับที่จะได้ เฮ็ดแบบนี้นะครับ ภูมิใจ
เจ้าเจ้าป้องกันหมอ อาจารย์สวยชีวิตผม อยู่วัดหนาวหนาวกับวัดมาฮ้อนอีกฮ้อนเดี๋ยวนี้ มันโตใส่เสื้อกันหนาวมาฮ้อนอีกคนอารมณ์กันเลย
อยู่ในป่ามันห่มเนาะมันก็เย็น
วัดบ่มีไปอบรมบาลี
เมื่อวานนี่ไปร่วมพอได้เทศ
ไปรวมมาเสียแต่ว่าบ่ได้โยนว่า
แต่ว่า บ่ได้อยู่ครับ เพราะว่าไปแล้วย้านเณรบ่เว้าถึงเณร ขายหน้า
ขายหน้าด้วย
แต่อยู่วัด อยู่วัดอะไรสอน
ดิ้นเคยนะว่ามันเป็นท่านนักเรียน
เอาเผาเอาไฟออกก่อน
พันนะครับ
พิธีเปิด
เพราะมัน เรียนหา
ว่าจะไปเหี่ยวตัว
วันซ้ำ
โอ้ยม้วนไฟออกก่อนตกอยู่นั่น เออพอพอพอเอาละ
ครับ
เขียนอยู่
เขียนบ่มีครับ
นี่เดี๋ยวเทียน
เห็นอีพี่โอ้ยพี่
ประชุมเดี๋ยวมันอย่างมากเดี๋ยว เอาว่ายังโซเฟอร์ แต่ว่าผมก็ว่าสิว่าเว้นคนนี้เดี๋ยวคำ ย่านผู้บาอาจารย์แตกกันก่อน
พอดี
มาพอดีโซเฟอร์เป็นยอดเลย แม่นเรียกเลยบัด
ช่วงนี้ก็คงจะพอนะครับ ขอ
อ่า
โอกาสนะครับ
ไม่รู้ว่าศาลาหลังน้อยหรือว่าครูบาอาจารย์เยอะกันแน่นะครับนี่
ดำเนิน
ศาลาศูนย์กลางบ้านวัดแก้วนะครับนี่
พิธีการเป็นลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญ
นะครับวันนี้เป็นวันพิเศษนะครับทำบุญกลางบ้านนะครับ
คุณพ่อประมวลคนเจริญนะครับจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อกับวัดบ่อนั่นเองนะครับ
เรียนเชิญครับ
ร่วมจิตร่วมใจนะครับเป็นที่การบ้านเกิดของเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ อดีตเจ้าวาดวัดสัมพันธวงศ์นะครับ ก็เลยเป็นผู้ศรีจังหวัดบ้านแพงอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญ